กรณีศึกษานะครับ มีสมาชิกท่านหนึ่งโทรเข้ามาว่า เออเขาใช้ VoiceOver อยู่นะครับ มีการอัปเดตเป็น iOS สิบแปดจุดเจ็ด บน iPhone สิบสอง น่าจะเป็น Pro หรือ Pro Pro Max นะครับผม อืม เอ่อ ปรึกษาว่าตอนนี้แตะไปที่ด้าน
พลังงานแบตเตอรี่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ชาร์จอยู่
ด้าน ด้านแบตเตอรี่ หรือจะแตะไปที่ซ้ายมือบนสุด
สิบสามนาฬิกาสามนาที
เอ่อ ในส่วนของนาฬิกา หรือตำแหน่งใดก็ได้ที่อยู่ขอบสถานะที่เราเรียกว่า Status Bar ไม่ได้เลย แตะได้สูงสุดอยู่ที่
กล้อง
เนี่ยกล้องแต่พอลูบนิ้วขึ้นไป
แตะสองครั้งเพื่อเปิด พลังงานแบตเตอรี่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
ด้วยการใช้งานตัวอ่านหน้าจออย่าง VoiceOver ไม่ทำงาน ไม่มีปฏิกิริยาโต้ตอบเลย อืม เป็นมาประมาณ หนึ่ง ถึง ถึง สอง อาทิตย์แล้ว หลังจากที่มีการ เอ่อ แล้วก็ลองได้ก่อนที่จะอัปเดตเป็น สิบแปดจุดเจ็ด อีกด้วย แล้วก็มีการอัปเดตมาก็ยังไม่หาย อืม ผมเองต้องบอกว่า เอ ตั้งแต่ใช้งาน iOS มา ผมตั้งแต่ iPhone สาม จี เอส นะครับ ยังไม่ค่อยมีข้อมูลว่ามีการไปปิดในส่วนของ VoiceOver ที่เป็นตัวอ่านหน้าจอสำหรับผู้พิการทางสายตาคนตาบอดและคนสายตาเลือนลาง ดังนั้นสื่อนี้ย้ำว่าเป็นกรณีศึกษาของเพื่อนๆสมาชิก หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ที่โทรเข้ามาปรึกษา เพราะเป็นเพื่อนๆคนตาบอดและคนสายตาเลือนลางนะครับ อืม มันคือผมก็บอกว่า เออ แล้วใช้เครื่องไหนโทรมาก็คือเป็นเครื่อง เอ่อ ตัว ตัวที่มีปัญหาเนี่ยโทรมาด้วย ดังนั้นเราก็ไม่สามารถฟังเสียงได้ ก็เลยรบกวนว่าช่วงบ่ายสะดวกไหม ให้เข้ามาใช้บริการใน เอ่อ เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา เพราะว่าบางครั้งก็ต้องเจอในสถานการณ์จริง
ไฟหน้าจอรีลง พลังงานแบตเตอ
อ่าแต่ในเบื้องต้นผมแนะนำเขาว่าลองรีสตาร์ทหรือยัง ลองปิดเปิด VoiceOver หรือยัง ลองปิดเครื่องสนิทแล้วเปิดใหม่หรือยัง เขาแจ้งว่าได้ลองทำหลายๆอย่างแล้ว แล้วก็ได้สอบถามเพื่อนๆหลายๆคน ก็เพื่อนๆเลยแนะนำมาว่าลองติดต่อเข้าบริการหมอคอมดูว่าช่วยได้ไหม เราก็เลยบอกว่าขอเอาเครื่องเข้ามาก่อน ในช่วงบ่ายของวันศุกร์ เอ่อ ประมาณบ่ายสองถึงบ่ายสามนะครับ เพื่อนสมาชิกก็ได้เดินทางเข้ามา อ่า ขอได้สัมผัสกับเครื่องจริงๆเนี่ย เราก็ลอง ลองแตะไป อันนี้เครื่องนี้ผมใช้งานได้ปกตินะครับ เราลอง ผมได้ลอง เอ่อ แตะ
กล้อง
อ่า อืมก็
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
เขามีการใส่รหัสผ่าน เอ่อ พินโค้ดไว้อยู่ ก็ปลดล็อกเครื่องให้เรียบร้อย แล้วลองแตะดู
กล้อง
อืม กล้อง
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
ตำแหน่งเดียวกับผมเลยเนี่ย
กล้อง
และผมลูบนิ้วขึ้นไปอีก
แตะสองครั้งเพื่อพลังงานแบตเตอรี่เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
มัน มัน มันแก๊กแก๊กแก๊ก แล้วก็เงียบ คือไม่สามารถแตะด้าน ด้านในส่วนของแถบสถานะได้เลย คือ VoiceOver ไม่โฟกัส แต่ผมเองก็มีเพื่อนเจ้าหน้าที่ที่ เอ่อ สายตาปกตินะครับ ก็เลยได้ เอ่อ เปิดม่านหน้า อ่ะ ปิดม่านหน้าจอให้หน้าจอสว่างแบบนี้ แล้วให้ในส่วนของน้องเจ้าหน้าที่ช่วยดู น้องบอกว่าเห็นตามปกติเลย มีแบตเตอรี่อยู่ด้านบน มีนาฬิกาอยู่ด้านซ้ายมือเนี่ย
สิบสามนาฬิกาหกนาทีรายการบนแบตขัดลิเทิลสตาร์ขีด
อ่ามี อ่ามีพลังงาน มี Wi-Fi Wi-Fi แบบเนี้ยปกติเลย อืม แต่เราสัมผัสด้วยบนหน้าจอแล้ว VoiceOver ไม่ทำงาน ผมก็เลย เอ๊ะ พอเป็น iPhone สิบสอง Pro Max ก็ต้องใช้วิธีคือ หนึ่ง นิ้วแตะที่ขอบเคสด้านบนใช่ไหมครับ แล้วลูบนิ้วลงมา หนึ่ง step เหมือนเรา home ปุ๊บ
ศูนย์ควบคุม
ต้องต้องขึ้นแบบนี้
โหมดเครื่องบินปุ่มสวิตช์ปิด
อ่า ต้องเข้าศูนย์ควบคุมหรือ Control Center
ข้อความ
ไม่ทำงานครับ ไม่มีการทำงานใดๆเลย ลองลูดนิ้วลงมา step ที่หนึ่ง step ที่สอง อ่ะ เดี๋ยวนะ
ศูนย์การแจ้งเตือนกำลังบันทึกหน้าจอ
อ่า เนี่ยครับ ตอนนี้บันทึกหน้าจออยู่นะ
YouTube
ของผมใช้งานได้ตามปกติ แต่เครื่องของสมาชิกท่านนี้ไม่เกิดการใช้งานเลย ลองหาข้อมูลจากในอินเทอร์เน็ตเขาแจ้งว่าลองไปตรวจสอบที่ Guided Guided Access หรือการกำหนดค่าการเข้าถึงว่าเปิดไว้ไหม ไปเช็คแล้วไม่เปิดครับ เขาแจ้งว่าลองไปเช็คในส่วนของเอ่อผมก็ไล่ในส่วนของการช่วยงานการเข้าถึงว่ามีเปิดซูมไว้ไหม มีเปิดอะไร คือฟีเจอร์มีการซ้ำซ้อนกันไหม เช็คทีละจุด ทีละจุด ทีละจุด ไม่มีการตั้งค่าที่ผิดเพี้ยนใดๆเลยครับผม และลองไปเช็คเขาแจ้งว่าในอินเทอร์เน็ตบอกว่าให้ลองดูที่ Screen Time หรือเวลาหน้าจอว่ามีการเปิดไว้ไหม ก็ลองไปเช็คแล้วไม่ได้มีการเปิดเลย และที่สำคัญสุดครับ อีกจุดหนึ่งที่เขาบอกให้ไปก็คือตรง Face ไอ ดี และรหัสการตั้งค่า Face ไอ ดี นะครับ ว่ามีการปิดกั้นไม่ให้เข้าถึงหน้าจอศูนย์ควบคุมเนี่ย ในเวลาที่อยู่ในหน้าจอ Home หรือเปล่า เข้าได้เฉพาะในหน้าจอแอปอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ได้มีการปิดกั้นใดๆเลย อืม ผมก็นั่งงมอยู่พักหนึ่งลอง
ไฟหน้าจอรีลง
ปิดเครื่องแล้วอ่า
สตรีมมิ่ง
อะไรก็แล้วนะครับ อืม ไม่สำเร็จครับ กรณีนี้เป็นกรณีที่แปลกมาก เราก็เลยได้มีการสอบถามข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมว่า เอ่อ เอ่อ มีไปทำอะไรมาก่อนหน้านี้ในรอบเดือนนี้ ใช้เวลาใช้งานใช้งานอย่างไร เคยทำเครื่องตกไหม อ่ะ ก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมมา เลยกลายเป็นข้อมูลที่เสริมขึ้นมา ผมก็เลยได้ เอ่อบริการหมอคอม ผม หมอคอมก็ปรึกษาพี่โจเมืองนนท์ พี่โจเมืองนนท์ก็เลยบอกว่า เออ สมาชิกให้เรารีเซ็ต เฉพาะเราไปที่การตั้งค่า ไปที่ตัวไป ไปที่ถ่ายโอนและรีเซ็ต เราขอรีเซ็ตการตั้งค่าทั้งหมดได้ไหม อืม แต่ปัจจุบันนะครับ มีเรื่องของการ เอ่อ เดี๋ยวเขาเรียกว่า เอ่อ การยืนยันเวลาเราไม่ได้อยู่ในสถานที่เดียวกันกับที่เราใช้งานบ่อยอะครับ เอ่อ พอเข้าไปสมาชิกบอกอนุญาต พอเข้าไปปุ๊บ กดเพื่อจะรีเซ็ตการตั้งค่าทั้งหมด ระบบแจ้งบอกว่าจำเป็นจะต้องรออีกอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงเป็นต้นไปจะยืนยันไหม สมาชิกบอกว่า อืม ดูท่าอาจจะเวลาไม่พอ ตอนนั้นเราก็เลยลอง
ไฟหน้าจอรีลง
พยายามหา
YouTube
วิธีการลองไปดูในการตั้งค่า ซึ่งเพื่อนๆครับที่เพื่อนๆคิดตอนเนี้ยว่าควรจะต้องไปดูตรงนั้น ควรที่จะต้องไปดูตรงนี้ เรา เราไปดูใน หลายๆจุดไม่ว่าจะเป็นเอ่อเรื่องของการปรับตัว ไอคอนขนาดใหญ่เกินไปไหมตัวอักษรใหญ่เกินไปไหมมีการเปิดซูมแว่นขยายหรือเอ่อการเปิดฟีเจอร์ที่ซ้ำซ้อนกันไหมเช็คหมดเรียบร้อยหมดเลยครับ ไม่ได้มีการเปิดครับผม ได้ปรึกษากับพี่โจเมืองนนท์พี่โจเมืองนนท์ก็เลยบอกว่า มีข้อสงสัยข้อหนึ่งอยากจะขออนุญาตสมาชิกดู ผมเองก็ ก้ำกึ่งอยู่เหมือนกันเพราะว่าข้อมูลที่ได้มาก็คือเคยทำเครื่องตกและก็ตกในบริเวณหัวของด้านที่เกิดปัญหานั่นแหละครับ อ่า ซึ่ง ฟิล์มครับเราเคยเจอปัญหา Apple Watch ว่าทัชไม่ได้เพราะว่าฟิล์มมีการโก่งหรือมีการเอ่อเกิดเกิด เขาเรียกว่า ไม่แนบสนิทครับ อ่าสมาชิกบอกว่ามาถึงขั้นนี้แล้วลองได้เลยครับพี่โจ้เมืองนนท์ก็เลยได้ ลอง ดึงฟิล์มขึ้นมานิดนึงครับ แล้วก็ ลองปิดลองปิด VoiceOver ด้วย
ไฟหน้าจอรีลง Google
แล้วลองสัมผัสดูโดยที่เรา ที่เราจะเปิดเข้าศูนย์ควบคุมหรือศูนย์การแจ้งเตือนและเปิด VoiceOver ก็ทดลองทั้งคู่ด้วยทั้งแตะทั้งอะไร แม้กระทั่งดึงฟิล์มออกมาแล้ว ไม่เป็นผลครับ เราไม่สามารถฟันธงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่า ตรงจุดนี้เกิดปัญหาอะไรเพราะเรายังไม่ได้ทำขั้นตอนคือการ Factory Reset ก็คือคืนค่าโรงงานเลยและไม่ได้ทำขั้นตอนก่อนหน้าก็คือ Reset การตั้งค่าทั้งหมด อ่าเพราะว่าทางสมาชิกบอกว่าอยากจะเอ่อขอขอแบบนี้ก่อนขอใช้งานก่อนซึ่งอ่า
โฟลเดอร์การเงิน
ซึ่ง ผมเองตอนนั้นผมเองก็เกือบจะถอดใจแล้ว ก็เลยบอกกับสมาชิกว่าขอผมได้ลองอีกนิดนึง แต่ในส่วนของข้อมูลตอนนี้คือได้จากพี่โจ้เมืองนนท์ว่า โอกาสที่ ทัชหรือเซ็นเซอร์ที่มีการตรวจจับเหมือนเวลาเราจะรูดนิ้วลงมาเนี่ย
ศูนย์ควบคุม
อ่าจากด้านบนเปิดศูนย์ควบคุมหรือ
โหมดเครื่องบินปุ่มสวิตช์ปิด แตะสองครั้งค้างไว้เพื่อแสดงการควบคุมเพิ่มเติม แตะสอง
เปิดการแจ้งเตือนเนี่ย เหมือน
ข้อความ
ด้านบนเนี่ย
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
การทำงานเหมือนไม่มีการทำงานฟันธงไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่า ส่วนทัชหรือแอเซนเซอร์ด้านบนบางส่วนมีปัญหา แต่ปัญหานั้นมากน้อยไม่สามารถทราบได้ ผมนึกถึงฟีเจอร์หนึ่งเลยครับ เอ่ออยู่เดี๋ยวนะครับ
การตั้งค่ารายการใหม่
ผมนึกถึงฟีเจอร์หนึ่งชื่ออยู่ในการตั้งค่า
สองรายการ กับปุ่มย้อนกลับ
อยู่ในการช่วยการเข้าถึงและอยู่ในหัวข้อนี้
สัมผัส หัวข้อ
สัมผัสนะครับ ฟีเจอร์เนี้ยผม ผมและหลายๆคนคงจะคิดเหมือนกันว่า อืม ใช้ประโยชน์ของเขาไม่ค่อยเยอะ แต่ครั้งนี้ได้ใช้ประโยชน์จริงๆครับ หัวข้อนี้
Assistive Touch ช่วยให้มีอะไรใหม่ในการดึงจอลงเพื่อแตะปุ่มสวิตช์เปิด
เอ่อไม่ใช่ ภาษาอังกฤษผมออกเสียงไม่ค่อยถูก
แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่าง
อ่ะ รี ตึ๊ดๆๆ ภาษาไทยก็คือ
การดึงจอลงเพื่อแตะปุ่มสวิตช์เปิด
การดึงจอลงเพื่อแตะครับ
แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่าปัดลงที่ขอบล่างสุดของหน้าจอเพื่อนำด้านบนสุดมาอยู่ในระยะที่เอื้อมถึง
เนี่ยครับ คือเขาจะดึงด้านบนของหน้าจอลงมาอยู่ประมาณกึ่งกลางหน้าจอครับ เป็นการเป็นเช็คไปในตัวด้วยว่า เอ๊ะ VoiceOver เราจะเข้าถึงตัว Status ได้ไหม สำหรับเมื่อ
โหการ
เขาบอก อ่า ถ้าสวิตช์นี้การดึงจอ การดึงจอลงเพื่อแตะสวิตช์นี้เปิดอยู่นะครับ ถ้าไม่ได้เปิด VoiceOver ก็คือปัดนิ้วลงตรงขอบล่างหน้าจอใช่ไหมครับ แต่ถ้าคนที่เปิด VoiceOver อยู่ให้หนึ่งนิ้วปัดขึ้นและลง ขึ้นและลงตรงขอบล่างหน้าจอนะครับ ขึ้นและลงแบบขึ้นและลงเลย มันจะเป็นแบบนี้ครับ ปึ๊บ เนี่ยมันจะมีเสียงนี้ แล้วเราก็แตะตรง อ่า
Little Star พีพลังงานแบตเตอรี่
นี่
เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์
เนี่ย
Little Cellular สิบสามนาฬิกาสิบสาม
แล้ว พอแป๊บหนึ่งปุ๊บ เขาก็จะเด้งกลับคืนไปด้านบน แต่ตอนนี้เราสามารถที่จะ
กำลังบันทึกหน้าจอกำลังบันทึก
เนี่ย
สิบสาม Little Little Star พี
สามารถปัดซ้ายปัดขวาได้ตามปกติ ผมเลย เอ่อ ตอนนี้จาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ ขอบวกบวกขึ้นไปอีกว่า VoiceOver ยังเข้าถึง Status Bar ได้ หรือแถบสถานะได้อีกทีนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่
ดอกเมล
แล้วผมก็เลยบอกว่า อ่ะ เดี๋ยวผมสอนวิธีใช้ให้นะครับ วิธีการคือลูบนิ้วจาก อ่า ด้านล่างนะครับ อ่า เหมือน เหมือนเราแตะอยู่ประมาณล่างๆ แล้วก็หนึ่งนิ้วลูดขึ้นแล้วลง ขึ้นแล้วลง เนี่ย เดี๋ยวมีเสียงแบบนี้ แล้วรีบแตะตรงกลางหน้าจอ แล้ว
รูปภาพ
เนี่ย
กำลังบันทึกหน้าจอ
อ่าเนี่ยหา หาตรงนี้ให้เจอเนี่ย
สิบสามนาฬิกาสิบสี่ เซลลู Little พลังงานแบตเตอรี่
อ่า
เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ชาร์จ
คือก็ต้องแตะประมาณ ประมาณกึ่งกลางหน้าจอแล้วลูบขึ้นลูบลงนิดนึง พอเจออย่างเช่นเปอร์เซ็นต์แบต เจอนาฬิกา เจอ Wi-Fi เจอ สี่จี คราวนี้ก็ยกนิ้วขึ้นได้เลย แล้วคราวนี้ก็ปัดซ้ายปัดขวา คุณก็สามารถใช้ status ได้ตามปกติ แล้วตอนนี้ถ้าจะเข้าศูนย์ควบคุมก็ สาม นิ้วปัดขึ้น
ศูนย์ควบคุม
เนี่ยครับ
โหมดเครื่องบิน ปุ่มสวิตช์ปิด
หรือเอาใหม่นะครับ
Facebook ราย
หนึ่งนิ้ว อ่า ตอนนี้ผมอยู่ Home นะครับ หนึ่งนิ้วขึ้นแล้วลง
ดอกเมลไม่ได้อ่าน
อ่า อย่างเงี้ยไม่ได้ สมาชิกก็ทำใหม่หลายรอบเนี่ย ขึ้นแล้วลง นี่ แล้วก็รีบแตะตรงกลางหน้าจอ
รูปภาพ Little Star ขีดพลังงานแบตเตอรี่
อ่า เนี่ยครับ
เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์
แล้วตอนเนี้ย VoiceOver จะไปโฟกัสอยู่ที่ Status Bar หรือแถบสถานะแล้วอยู่ที่
ลิพลังงานแบตเตอรี่ เก้าสิบสาม
เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วเราใช้ สาม นิ้วปัด ปัดลงใช่ไหม เปิดการแจ้งเตือน
ศูนย์การแจ้งเตือนศูนย์การแจ้งเตือน
เนี่ยครับ
หัวข้อ
วันนี้ผมได้โทรไปสอบถามว่า เอ่อได้ฝึกฝนใช้งานตรงนี้คล่องขึ้นหรือยัง
ข้อความ แต่สองครั้ง
ทำให้เข้าถึงศูนย์ควบคุม การแจ้งเตือน ไปเช็คเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ รวมถึงอื่นๆได้คล่องขึ้นไหม ทางสมาชิกบอกว่า เอ่อ ดีขึ้น แต่ว่าตอนนี้ก็มีข้อแนะนำเพิ่มเติมไปว่า เนื่องด้วยระยะเวลาที่นำมาให้เราตรวจสอบค่อนข้างจำกัดนะครับ แล้วเรื่องของฮาร์ดแวร์เนี่ยผมเองต้องบอกว่าเราเองก็มีพื้นความรู้ค่อนข้างไม่สูงนัก ดังนั้นก็แนะนำลองไปเข้าศูนย์หรือร้านที่เขาอาจจะมีการตรวจสอบเรื่องของ อ่า ตัวตำแหน่งทัชสกรีนบนหน้าจอตรงตำแหน่งด้านบนนั้น หรือ ถ้าสามารถที่จะรีเซ็ตการตั้งค่าทั้งหมดลองดูได้ว่าหายไหม ถ้าหายก็อาจจะเป็นที่ซอฟต์แวร์ แต่ถ้าไม่หาย คราวนี้แหละครับ ก็อย่างที่บอกครับ ต้องเข้าศูนย์ไปดูที่เรื่องของซอฟต์แวร์ แต่ว่า การรีเซ็ตการตั้งค่าทั้งหมด หรือการปรับค่าหลาย ๆ อย่างณ ปัจจุบันนะครับ มันจำเป็นจะต้อง เอ่อ หลายคนตั้งค่าพวก stolen device ก็คือเมื่อการ การถูกขโมยครับ เวลาเราไปจัดการอะไรในสถานที่อื่น
ไฟหน้าจอรีลง
เอ่อ
Facebook
เราจะไม่สามารถปรับค่าได้ทันที ต้องรออย่างน้อย หนึ่ง ชั่วโมง ชั่วโมงครึ่ง สอง ชั่วโมง ยิ่งพอถึง หนึ่ง ชั่วโมงแล้ว เอ่อ จะทำใหม่ใส่ค่าผิดปุ๊บ คราวนี้รอเพิ่ม รอเพิ่ม มันจะต้องทำในสถานที่ที่มีการใช้งานหรือเชื่อมต่ออยู่บ่อยๆ ก็จะสามารถทำได้ นี่เป็นกรณีศึกษาหนึ่ง หนึ่งกรณีนะครับ คือถ้าเราไม่เจออาการแบบเนี้ย เราจะรู้สึกว่า โอ้โห ไม่เห็นมีอะไรเลย คือ เอ่อ เนี่ย ของเรายัง
พลังงานแบตเตอรี่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
แตะได้ตามปกติ แต่เคสของเพื่อนสมาชิกท่านนี้ เอ่อ ไม่สามารถแตะในตำแหน่งด้านบนได้ ไม่สามารถลากนิ้วลงมา ไม่สามารถทำอะไรได้ตามปกติเลย อืม ก็เป็นกรณีที่มาบอกกันว่า อืม บางครั้งบางฟีเจอร์อย่างที่เราคิดว่าอาจจะไม่ได้ใช้อย่างเช่นเนี่ย ฟีเจอร์นี้การดึงจอลงเพื่อแตะ ฟึบฟึบ
ดอกซาฟารี
ฟึบ อ่า เสียงแบบเนี้ย
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
แล้วก็ แตะตรงกลางหน้าจอ
พลังงานแบตเตอรี่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ไม่
ก็จะเข้าถึง คือทำให้เรา
ได้ชาร์จอยู่ รายการบนแบต
ทำให้เรารู้ว่าตอนเนี้ย VoiceOver เข้าถึง Status ได้ปกตินะ แต่โอกาสที่ตำแหน่งทัชด้านทัชหรือหน้าจอสัมผัสขอบด้านบนเนี่ย มีอาการไม่ปกติแล้ว อืม ดังนั้นผมว่าฟีเจอร์ทุกฟีเจอร์มีประโยชน์ครับ ถ้าเรารู้จักการพลิกแพลงนำมาใช้งานครั้งนี้ก็เป็น โอ้โห อีกหนึ่งโจทย์เหมือนกันที่ ที่ผมเองดีนะ คิดถึงฟีเจอร์นี้ แล้วก็สมาชิกก็บอกว่า อืม มันช่วยทำให้ชีวิตช่วงนี้อย่างน้อยเช็คแบตเตอรี่ ทำให้เข้าศูนย์ควบคุม ทำให้สามารถที่จะ อ่า เข้าศูนย์การแจ้งเตือนได้อีกครั้งใน สอง อาทิตย์นี้ที่เข้าไม่ได้เลย อืม ก็เป็นกรณีศึกษาที่บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus นำมาฝากกันนะครับ ไปก่อนแล้วครับ